สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ครับนะเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับด้านหลังของผมนะ ตอนนี้นางรำเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ก็นางรำจากกกอกนะ วันนี้มีหลายชุดด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปดูความพร้อมในการรำกันครับ
เก้าหรือสิบเก้า รู้สึกว่าจะมีหลายชุดนะพี่
ไป ไปดูนะครับ รำวันนี้ ระหว่างเตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้นางรำ นะฮะโอ้โห เยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีกี่ท่านนะ มารอดูกันนะครับ อืมแอดนายสวัสดีครับ สวัสดีพี่อนุวัฒน์ด้วยครับ พี่อนุวัฒน์มาชุด นี่เลยนะครับ ฝนตกนะครับ
ชื่อมันมีอะไรสี่สี่ดูข้างหลังอ่ะเลขเลขข้างหลังอ่ะ เลขข้างหลังเลขข้างหลัง
มาแล้วนะคะนี่ค่ะเอา เครื่องเสียงมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการ จูนเครื่องเสียงกับ โทรศัพท์นะครับ เตรียมพร้อมนะครับ
นำทีมโดยแม่ออฟนะ จับมาเต้เลย บังกล้องไหมครับพี่
ไม่เป็นไรครับ จะ stop เป็นช่วง
โอ้น้องปองปอนเจ้าภาพ
มารำให้กับ เอฟ ซี น้องปอนนะคะ
เ
ๆเตรียมพร้อมนะครับ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรได้ว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ไม่
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกคำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย ทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเดี๋ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง สอทองนั้น สรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย อยากเฮ้ยอยากเฮ้ยอยากเฮ้ยยา
อลังการนะครับ ตระการตามากนางรำจากกกอกนะครับ โอ้นี่นะครับ ลานรำนี่เต็มเลยฮะ วันนี้ ลานการรำนี่เต็มเลย มาดูการรำชุดต่อไปนะครับ ของนางรำจากกกอกนะครับ ในอนาคตถ้าองค์พ่อปู่เสร็จเนี่ย นางรำร้อยสองร้อยคนนะครับ บริเวณตรงนี้จะอลังการงานสร้างต้องเทพื้นรอบบริเวณเลยนะครับ แบบรำใหญ่เลยนะครับ ซึ่งก็มีนะครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็เตรียมการไว้แล้วนะฮะ รอ รอดูนะครับ เผื่อผู้ใหญ่ใจดีมาจากต่างประเทศนะฮะ นางรำ อลังการนางรำแน่นะครับ หกนาที ฮะ จบเอ่อ
ลูวันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร
ถ่าย ถ่ายต่อ
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือด้วยนะครับ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา ขอบูชาขมาคุณ